A Gift from Bob เป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของบ๊อบครับ รสชาติของหนังมีความเป็นหนังคริสต์มาสอยู่สูงมากครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบในหนังเรื่องนี้เลยก็คือตอนจบของเรื่องครับ ภาพรวมของภาคนี้สู้ภาคแรกไม่ได้เลยครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ A Gift from Bob เจมส์ โบเว่นและแมวเพื่อนรักอย่างบ๊อบต้องพบเจอกับสถานการณ์อันยากลำบากอีกครั้ง เมื่อองค์กรสวัสดิภาพสัตว์ต้องการจะนำบ๊อบไปดูแล เจมส์จึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอที่จะเลี้ยงดูบ๊อบให้ได้ จากเรื่องจริงอันแสนอบอุ่นของคนและแมว สู่หนังสือขายดีและถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ภายใต้ชื่อ A Street Cat Named Bob ที่เลือกถ่ายทอดช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดของเจมส์ โบเว่นและในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนั้น เขาได้พบกับบ๊อบ แมวตัวหนึ่งที่เข้ามาฉุดเขาออกจากขุมนรก และเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และในภาคนี้ก็ได้หยิบเอาหนังสือเรื่อง A Christmas Gift from Bob มาดัดแปลง ซึ่งเป็นเรื่องราวของเทศกาลคริสต์มาสในปีหนึ่งในอดีต เจมส์และบ๊อบยังคงทำงานข้างถนนอยู่ และมีสภาพความเป็นอยู่อย่างยากลำบากทำให้มีคำถามมากมายครับว่าเจมส์ดีพอจะดูแลบ๊อบหรือไม่ และภาพยนตร์เรื่อง A Gift from Bob ก็ตั้งต้นจากคำถามดังกล่าวครับ ด้วยความที่ภาพยนตร์เลือกเข้าฉายในช่วงคริสต์มาสแบบเต็มตัว จึงทำให้รสชาติของหนังมีความเป็นหนังคริสต์มาสอยู่สูงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของความรู้สึกดี พลังบวกในการใช้ชีวิต และการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น รวมไปถึงตอนจบที่เรียกรอยยิ้มให้กับผู้ชม แม้จะมีเงื่อนไขที่ใหญ่มากๆอย่าง การพรากบ๊อบและเจมส์ออกจากกัน แต่เรียนตามตรงครับว่าทุกอย่างไม่ได้ยากเกินคาดเดาครับ นอกจากนี้เมื่อภาพยนตร์เป็นเพียงการหยิบเอาช่วงเวลาหนึ่งของตัวละครทั้งคู่มาใช้ทำให้เรื่องที่จะเล่ามันมีน้อยเกินไปครับ และก็ส่งผลให้หลายต่อหลายช่วงเวลาของหนังมีอาการหย่อนอย่างเห็นได้ชัดครับ A Gift from Bob เลือกโฟกัสไปที่การถ่ายทอดเรื่องราวของการจากลาในรูปแบบต่างๆ ผ่านตัวละครใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ครับนำมาซึ่งคำถามสำคัญสำหรับเจมส์ครับว่าเขาควรจะเก็บบ๊อบเอาไว้ หรือควรจะปล่อยบ๊อบไปอยู่กับผู้ที่สามารถเลี้ยงดูมันได้ดีกว่าเขา ตอกย้ำประเด็นดังกล่าวให้แข็งแรงมากขึ้นด้วยการถ่ายทอดสภาพชีวิตอันยากลำบากของเจมส์ให้กับผู้ชมได้เห็นแทบตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งสภาพชีวิตของเขานี่เองครับเป็นจุดที่ภาพยนตร์ทำได้ดีมากๆ ผู้ชมสามารถรับรู้ได้ถึงความยากลำบากจริงๆของตัวละคร นอกจากนี้ยังมีการเล่าปูมหลังของเจมส์ให้ได้เห็นมากขึ้นกว่าภาคแรกอีกด้วย นอกจากการดำเนินเรื่องที่เชื่องช้าแล้ว สิ่งที่ผมไม่ชอบในหนังเรื่องนี้เลยก็คือ ตอนจบของเรื่องครับ ซึ่งผมไม่รู้ครับว่าเรื่องจริงของเจมส์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร หรือภาพยนตร์เลือกจะดัดแปลงข้อเท็จจริงมากขนาดไหนนะครับ แต่สิ่งที่ตัวหนังนำเสนอนั้นมันขัดแย้งกันในตัวเองมากจนเกินไปครับ แน่นอนครับว่ามันมอบรอยยิ้มและก็ความรู้สึกดีให้กับผู้ชมได้ แต่หากคิดในแง่ของเหตุผล การเลือกตอนจบแบบนี้ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำชะตากรรมอันยากลำบากของเจมส์มากกว่าการพิสูจน์ตัวเองของเขา และมิตรภาพระหว่างเจมส์กับบ๊อบซะอีกครับทำให้ภาพรวมของภาคนี้ยังไม่สามารถเทียบความอบอุ่น และกลมกล่อมของภาคแรกได้เลยครับ ในด้านของนักแสดงนั้น Luke Tradaway นักแสดงนำจากภาคแรกยังคงกลับมารับบทเจมส์โบเว่นอีกครั้ง ซึ่งก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตามมาตรฐานครับ และเจ้าแมวสุดน่ารักอย่างบ๊อบตัวจริงก็กลับมาแสดงในภาคนี้ด้วยเช่นกัน ก่อนที่ทั้งโลกจะได้รับข่าวเศร้าครับว่าบ๊อบได้เสียชีวิตลงในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา A Gift from Bob จึงเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของบ๊อบครับ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนตัวยงของเจ้าแมวส้มตัวนี้ อย่าลืมตีตั๋วไปรับชม A Gift from Bob ในโรงภาพยนตร์กันนะครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง A Gift from Bob เป็นการหยิบเอาเรื่องเล่าจากบทสนทนาของตัวละครในเรื่องมาพูดคุยกันครับ และประเด็นที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเดินทางที่มนุษย์ทุกคนต้องพบเจอไปตลอดชีวิต ในระหว่างที่เจมส์โบเว่นกำลังพบเจอกับเรื่องราวอันยากลำบากในชีวิตนะครับ เจ้าบ๊อบแมวเพื่อนรักของเขาก็เกิดป่วยหนัก เจมส์ได้ขอคำปรึกษากับมูดดี้เพื่อนของเขาซึ่งเป็นตัวละครใหม่ในภาคนี้ครับว่า เขาควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ มูดดี้ไม่ได้ตอบคำถามของเจมส์ตรงๆครับ แต่กลับเลือกที่จะเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่ง ผมฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบครับ จึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้กับผู้ฟังทุกท่านได้ฟังไปพร้อมกันครับ เรื่องราวของนักแสวงบุญ 3 คนที่กำลังเดินทางตามหาเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ ทั้ง 3 คนสะพายกระสอบคนละ 2 ใบครับ นักแสวงบุญคนแรกเลือกที่จะแบกทุกความดีงามเอาไว้ในกระสอบด้านหลังครับ ทั้งความทรงจำดีๆ ความสุข ความรัก ทุกอย่างที่เป็นพลังบวกในชีวิต อยู่ในกระสอบบนหลังของเขาครับ แต่กระสอบที่อยู่ด้านหน้ากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ ความทรงจำแย่ๆ ความล้มเหลวในชีวิต จนสุดท้ายนักแสวงบุญคนนี้ก็ไปไม่ถึงจุดหมาย เพราะสะดุดอยู่กับความทุกข์ของตัวเอง นักแสวงบุญคนที่2ครับ เลือกที่จะสะพายความสุขไว้ข้างหน้า เพื่อที่จะใช้โอ้อวดความดีของตัวเอง และเลือกที่จะสะพายความทุกข์เอาไว้ด้านหลัง แต่ความโอ้อวดก็ไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จครับ เขาถูกความทุกข์ที่อยู่ด้านหลังถ่วงจนล้มลงระหว่างทาง และไปไม่ถึงเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาตามหา มาถึงนักแสวงบุญคนสุดท้ายครับเขาทำเหมือนกับคนที่2ครับซึ่งก็คือเขาสะพายกระสอบแห่งความสุขเอาไว้ด้านหน้าและสะพายกระสอบแห่งความทุกข์เอาไว้ข้างหลังแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือนักแสวงบุญคนนี้ไม่ได้สะพายกระสอบแห่งความสุขเอาไว้ด้านหน้าเพื่อโอ้อวดครับแต่เขาใช้ความสุขเป็นแรงบันดาลใจใช้ความทรงจำดีๆของเขาให้เป็นเหมือนใบเรือที่รับลมเพื่อให้เรือแล่นไปข้างหน้าส่วนกระสอบแห่งความทุกข์ที่ถ่วงเขาอยู่ด้านหลังนั้นเขาเลือกที่จะเจาะรูมันครับค่อยๆปล่อยให้ความทุกข์ไหลออกจากกระสอบของเขาตลอดทางแม้จะใช้เวลานานกว่าจะถึงเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อนักแสวงบุญคนนี้ถึงจุดหมายเขาก็ได้เหลือเพียงแค่ความสุขที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาเท่านั้นเจมส์ถามมูดดี้ครับว่ามูดดี้เป็นนักแสวงบุญคนไหนคำตอบของมูดดี้น่าสนใจมากครับโดยมูดดี้ตอบว่าเขาเป็นนักแสวงบุญทั้ง3คนนั่นเองครับ คำตอบนี้ทำให้เจมส์และผู้ชมเข้าใจตรงกันครับว่าการเดินทางของชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายครับและไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้สำเร็จ มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่กำลังอยู่บนเส้นทางของชีวิตที่มีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปครับเหมือนกับนักแสวงบุญทั้ง3คนในเรื่องเล่าของมูดดี้นั่นแหละครับอยู่ที่เราจะจัดการมันอย่างไรจะจมอยู่กับความทุกข์จนไม่สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปได้ จะโอ้อวดความดีจนลืมไปว่าความทุกข์ต่างหากคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ หรือจะปล่อยครับ ปล่อยความทุกข์ที่มีทั้งหมดแล้วเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยความสุขความทรงจำที่ดีและพลังบวกในชีวิต แน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องที่พูดง่ายทำยากครับกับการพยายามลืมความเครียด มองข้ามความทุกข์และตัดทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังแล้ว move on ต่อกับชีวิตข้างหน้า แต่ก็อย่างที่มูดดี้บอกนั่นแหละครับมนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนนักแสวงบุญทั้ง3คนที่บางก็ล้มเหลวบางก็ทำทุกอย่างผิดวิธีแม้มันจะต้องใช้เวลามากขนาดไหนแต่ผมเชื่อนะครับว่าเรื่องเล่าของมูดดี้และ A Gift from Bob น่าจะช่วยตั้งคำถามสำคัญให้กับผู้ฟังทุกท่านได้ครับว่าเราอยากจะเป็นนักแสวงบุญคนไหน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือรีวิวสำหรับภาพยนตร์เรื่อง A Gift from Bob นะครับทาสแมวทุกคนตีตั๋วได้เลยครับวันพฤหัสนี้เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์นะครับต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับฝ่ายผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.